ไม่มีเวลาสอบ อ๋อคะ
ดูแจ้มพระเอกอยู่เลยนะ ฝากภูแจ้ม
อะไรคือพูดแจ้ม
ให้โอกาสปีใหม่อีกรอบหนึ่ง
<laughs> พี่มาใหม่ค่ะ
ให้โอกาสปีใหม่อีกรอบหนึ่ง
เราอยู่หน้าเวทีนะคะเออขอบคุณค่ะวันนั้นเราอย่าง ร้องเพลงคู่กับโอ้ย
ที่จริงฉากนั้นอะฉากที่ผมไปขอแม่บวชผมว่าจะร้องเพลงคู่บีบีเพลงไง เอ้ยขอโทษ อะไรนะ
อ๋อ
งาน
อ่ะ
งานแต่งให้ลงตัวของเบิ้ลน่ะ
แม่ขอบคุณของขวัญนะ ไม่อยากมาหาคีย์ไม่เจอ
บีบีเนี่ยจะหาคีย์ผมไม่เจอดูท่าทาง
<laughs> ใช่หนูหาคีย์เราไม่เจอ
จากนั้นก็เลยตกลงกันว่าเออเราเดินเข้าอะไรดีนะ
<laughs>
มีฝรั่งมาดูด้วยเหรอเนี่ย
ไหนบ้าง
ทำไมก็มีภาษาอังกฤษขึ้นมาเต็มมัน
เอา ก็มีชื่อภาษาอังกฤษบ้างค่ะหอมแก้มพระเอกอะโอ้ย
จะมาหอมแก้มออกทรงออกสื่ออะไรกัน
เอาไม่หอมกันต่อหน้าจะมาบล็อกค่ะทุกคน
วันนี้มาวันที่มาบุรีรัมย์ไม่ได้มาถ่ายรูปด้วยถ้าเกิด
ไม่ได้ถ่ายรูป มาได้
ใครจะถ่ายรูปด้วยนะอย่าห้ามคาดหวังว่าจะต้องถ่ายรูปตอนเสร็จงานนะเพราะผมเป็นคนที่เร็วมากเลยถามคุณหมอ่ได้
ใช เมื่อวานแม่ไก่ว่าอุตส่าห์แวะมาหา รีบมาหาพระเอกแล้วก็แม่ไม่ต้องมาหาหนูว่ากับแม่ไปถ่ายกับพระเอกแม่ไปหาพระเอกก่อนเลย
คือแปลงร่างเรียบร้อย
หนูอยู่อีกประมาณ3 ชั่วโมงหลังเต้ยลาเสร็จค่ะ เราต้องรอพ่อเก็บห้างพระอะไรก่อน ถึงจะได้เดินทางต่อ
หวานมากเลยน้ำขิง
ซื้อไม่มีน้ำตาลสิ
มันหายากอะซื้อ
ของอะไรอ่ะ
ลอตเต้มั้งใช่ไหมเรียกลอตต้าหรือลอตเต้ อันไหนถูก
จะลอตตี้เสียดายมากพระเอกมาเซ็นทรัลอุบลแต่ไม่ได้เจอ
หมายถึงไปดูหนังที่เลยวันนั้นอะ
พี่หยดสนุกปะ
วันที่เราเจอเธออะ
อ่า
ที่เธอไปทำผมอะ สนุกนะภาคนี้มันดูแบบ มันหนังบูดิ
จริงเหรอ
สะใจแต่ไม่ค่อยหลอนนะก็มีช็อตตกใจเยอะอยู่
คือภาคแรกกับภาคแรกคือภาคแรกมัน
ภาคแรกจะหลอนใช่ภาคแรกจะหลอน
หลอนกว่า
จะแบบรู้สึกแบบ ยังไง
หย่องก็ชวนเราไปแต่เราไม่กล้า
รู้สึกน่าย่าน แต่มันก็น่ากลัวนะน่ากลัวนะไม่น่ากลัวนะน่ากลัวเลยแหละแต่มันจะออกแบบบูบูนิดนึง
หรอ แต่เราเป็นคนที่แบบเวลาดูหนังเขาชอบจำภาพติดตากลับมาแล้วมันชอบจินตนาการไปที่มืดอะมุด เคยดูของแขกมาเคยดูของแขกมันแบบเป็นหนังเป็นฉากที่แบบสี่แยกแล้วมีผีตรงสี่แยกเดี๋ยวนี้พอขับรถไปตรงสี่แยกแล้วก็จะแบบจินตนาการไปแล้ว
หนังผีอินโดอีกน่ากลัว เพราะว่าผีอินโดนีเซีย
จริงเหรอ เป็นยังไง
มัน บรรยากาศหนังแล้วก็เรื่องราวผีไม่ว่าจะเป็นการออกแบบผีศพเอยอะไรเอยเงี้ยมันคล้ายๆแบบของไทยเราเลยมีความรู้สึกว่าเราอิน
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เพราะถ้าผีประเทศอื่นพวกผีต่างประเทศมันชอบเป็นแนวซอมบี้เนาะไอ้ผีไทยเดี๋ยวดูน่ากลัว มีข่าวเด็ก14ดูแล้ว ช็อกเข้าโรงพยาบาลที่หยดเนี่ยเหรอคะ
อ๋อ น้องตกใจไงภาคสองมันตกใจเยอะนะแบบทำให้เราตกใจเยอะ
ขนาดนั้นเลย
พี่ออสเตรียมชุดไว้นะฮะ
พี่เราก็พี่วินน่ารักจังเลยค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยเสียงน้ำมูก
ขอบคุณมากนะครับ
กินยายัง
กินเราไม่อยากกินยาตอนทำงานอ่ะ
ไม่ยา ลดน้ำมูกไงเธอมันกิน
แบบไม่กินแบบไม่ง่วงก็ง่วงเหมือนเดิมเมื่อวานก็แอบอันนี้นะเมื่อวานก็แอบแบบ แอบวิ่งวิ่งในหัวน่ะเพราะกินยาไป ก็เลยไม่อยากกินยาตอนทำงาน
ยี่ห้ออะไรอ่ะไบแล็กเซนอันนั้นอ่ะไม่ง่วงเลย
ขนาดเมื่อวานบอกหมอว่าเอาแบบไม่ง่วงหมอว่าอันนี้ไม่ง่วง
ใช่อันที่เธอกินก็ไม่ง่วงนะที่เธอถ่ายรูปลงอ่ะเรากินอยู่เราก็ไม่ง่วง
แต่เรามีความรู้สึกว่าเราวิ่งวิ่งหรือมันเป็นเพราะอากาศ
แต่บางคนจะแบบ
มึนๆในหัวเพราะเป็นหวัด
เป็นหวัดใช่เป็นไปได้ พระเอกใกล้ขึ้นแล้วใช่ค่ะ แต่เปิดตัวตลกครบหนูก็จะกลับแล้วค่ะเปิดตัวครบยังก็ไม่รู้ มีใครอยู่บนเวทีตอนนี้
พระเอพูดเดี๋ยวนะพระเอไป
เอ <laughs> พระเอก กินน้ำขิงกับน้ำผึ้งได้ไหมคะ อันนี้ก็กินน้ำขิงอยู่ค่ะตอนนี้ก็หวานมากแล้วค่ะตัวเอง ทำไมมันถึงแบบ ไม่ขึ้นชื่อนั่นอันนี้มาขึ้นแต่แบบว่า รูปแล้วก็ อะไรพวกนี้
เธอไม่น่าถามเราไม่ได้ไลฟ์ TikTok นานมาก
เออมัน
ก็ตั้งแต่เปิดวงมาก็ไลฟ์อยู่นะครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง ความฝันหนูได้เจอพี่ท็อปตัวจริงมาจากไหนมา
<laughs> ต้องมาเจอครับ
อ่านไม่ทัน โอ้ยมา เคยไปดูไม่กล้าถ่ายรูปมาได้ค่ะหนองบัวลำพูมีรายการเหรอครับ หนองบัวลำพูมีไหมน่ะ
หนองบัวภูโอ้ยน้อยมากเลยเพราะว่าปกติเราเดินทางกับอัพเนาะเราจะดูคิวงานไปว่าช่วงไหนจะได้ไปหนองบัวเพราะบ้านน้องที่นั่น
ใช่ อืม ใช่ใช่
สรุปแล้วไม่ได้ไปบ้านอัพเลย พ่อกับแม่อัพต้องทำของกินมาฝากที่แบบเวลาที่ไปเล่นเขตอุดรอะไรเงี้ย
อ๋อ
เธอไปบ้านอัพแบบดีมากปีที่แล้วพ่อก็แวะไป
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแบบของกิน เพื่อนหาง่ายเนี่ยของปลาของอย่างเสีย
คือเป็นกับข้าวทำที่บ้านหรือว่ากับข้าวที่ร้านอ๋อจริงเหรอ
ทำที่บ้านครับทำที่บ้านกินทำที่บ้านกันเลย
รอตังสองรอวันได้เจอครับโอ้ยใกล้ที่ไหนรีบมานะคะ
มาเลยมาเลยครับ
พาพี่พูดเขาน่ารักมากลองมือ22ได้ค่ะลองนะคะใช่
เราแต่งหน้าคลิปนี้ไหมวะเนี่ย
ชอบปีนอยู่
กินอยู่
ก็เบาก็เบาปกติของเธอเธอก็แต่งหน้าเบาอยู่แล้ว ต้องเราดูช่วงรำอีกทีหนึ่งหรือว่าไม่แต่งละ
ช่วงหลังก็แต่งเยอะขึ้นอยู่นะทุกวันเนี้ย
ก็ทุกวันนี้ตาเริ่มแบบ glitter ชมพูชมพู
เอ อ
<laughs> ได้แซวทุกวันอยู่อุ้ยวันนี้ตาหวานหวานเลย
ตาหวานกว่าบีบีผมแต่งหน้า
จริง
ผมแต่งหน้าหวานกว่าบีบีครับออกฉากด้วยกันนะ
glitter แบบโอ้ จะได้มองหน้า
แน่นแน่นเลย
นี่หวานมากบุรีรัมย์น่าจะมีอีกอยู่ค่ะ โรงเรียนมีเข้ากับกรีดตาด้วยใช่ไปกรีดตาอยู่แล้ว
พี่ท็อปจำน้องได้ไหมผู้ใดน้องปะเนี่ยเนาะ
นี่วันนี้
บ่ได้เบิ่งลูกกันน้อยๆดอกอันนี้ เบิ่งใน TikTok นะครับ เสียงเราดูแปลกเลยเนาะ
แปลก
เสียงดูแปลกไปเลย
แต่ก็ดีที่เป็นคนร้องพอดีร้องคีย์สูงอยู่แล้วแล้วพอเป็นหวัดมันไม่ได้แบบว่า
อ่า
ต้องปรับอะไรมาก ไม่เป็นไรจริงๆค่ะอาจจะช่วยได้
ไม่บอกครับไม่บอกไม่บอก
<laughs> รองานขอนแก่น
โอ้ยเยอะเลยงานขอนแก่นแต่เราจะได้ไป
เยอะเยอะ 20ไง
20ใช่2 วันเลยนะมีที่ศิลามีที่บ้านโนนม่วงก่อนในเมืองแล้วก็มีที่อะไรนะอำเภอชนบทหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ
อีกวันหนึ่ง
เนี่ยถ้าในเมืองใกล้ในเมืองก็เนี่ยค่ะใกล้ๆถึงแล้วเนี่ย20
ก็ฝากมาให้กำลังใจด้วยครับ มาฟังรับเวทีกัน ตอนนี้ส่งเพลงคอนเตอร์ใหม่แล้วนะ แต่ว่าพี่ต่ายบอกว่ารอ
นี่คือเดือนหน้า
ใช่รอเดือนหน้าครับรอฟังเพลงคอนเตอร์ใหม่ๆกันนะครับ
โอ้ยลุ้นน่ะอยากฟังแล้ว
ฝากไปฟังเพลงรักสถานหลานยาหมูด้วยครับ
ใช่อันดับแรกวันนี้ฟังแล้วยังทุกคน
แล้วก็จะมีผลงานเพลง
เจอจ้า
cover ออก ลงมาเรื่อยๆให้ทุกคนดู
มีใครติดต่อมาอีกยัง
อะไรนะ
มีใครติดต่อมาอีกยัง หมายถึงว่าศิลปิน
ไม่มีส่วนมากเราจะทำเอง
อ๋อเหรอ
เราขอลิขสิทธิ์เองไม่จ่ายลิขสิทธิ์ด้วยนะให้แม่ตุ๊กเป็นคนแบบเคลียร์
ไม่จริงเหรอ
ขอลิขสิทธิ์ให้ แล้วแม่ตุ๊กแบบต่อราคาลิขสิทธิ์โหดมาก แต่แม่ทำได้แม่เก่งมากครับแม่
<laughs> จริงถ้าเรื่องแบบดีลงานแม่คล่องตัวมากจริง
บอกแม่ตุ๊กครับไปขอประสานงานขอลิขสิทธิ์เพลงนี่ท็อปหน่อยเพราะว่าท็อปอยากเอามา cover วะแม่ไปขอแล้วลูกเขาคิดราคาแบบหลักหมื่นเลยวะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะสู้ให้เดี๋ยวแม่จะขอเขาหลักพันนะ
จริงเหรอ ฟังแล้วค่ะหมายถึงวันนี้ถึง10
รอฟัง
รอบหรือยัง <laughs> อยากให้จัดงานมีตมากค่ะ
ถ้ามีโอกาสเราจะจัดให้เนาะ
ใช่ว่าปีที่แล้วว่าจะจัดก็ไม่ได้จัดเนาะ
ปีที่แล้วว่าจะได้จัดก็ไม่ได้จัดจริงๆ เอาจริงถ้าเกิดมีงานมิตรแต่มันต้องมีคนช่วยพวกเราสองคนนะครับอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นแอดมินบ้านหรือเงี้ยต้องมีคนช่วยเพราะว่าเราสองคนไม่มีเวลา
ใช่ ยุ่งใช่มีเวลาไปจัดการไม่ได้เป็นการเตรียมสถานที่การ
ไปจัดการอะไรเลย ถูก
ประสานงานที่นู่นที่นี่ ส่งคนที่ไม่ไหว วันนี้ ปั่นวิวทั้งวันเลยขอบคุณค่ะเพลงขวัญใจแม่ตุ๊ก <laughs> จริง อยากฟังเพลงครูโอ้ย มันอย่ากดดันหนู <laughs> ให้ลาเต้ยเอารัก
ไม่เหมือนเราพาใจมาเสียผมเคยเต้นแล้วนะครับเพลงนี้ ตอนช่วงป่าเขาเรียกอะไร
ไม่เคยแม่ตุ๊กแล้วหนึ่ง
แม่ตุ๊กนอนจามแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ถือขึ้นมาเปิดฟังก่อนไปทำงานค่ะเก่งมากพี่นาราไม่ได้เล่นเหรอครับแล้วถึงเล่นตลกเหรอคะ <laughs> ตอนนี้
เล่น ผมไม่เคยเล่นตลกครับว่าชีวิตจริงตัวเองก็ตลกมากอะไรนะ
เนี่ยคนอยากเห็นเธอกับต้าขึ้นไปเล่นตลก
เจอเลย
ให้เล่นเป็นอะไรอ่ะ
เล่นไปอะไรดีเอาฉากงานบวชอะสนุกนะ
ใช่
ฉากงานบวชที่เป็นฉากลำเรื่องแล้วเป็นฉากที่เราคิดว่าเป็นแบบเป็นฉากที่แบบชูพี่ๆตลกมากแล้วก็คนที่ฟังลำชอบฉากนี้มาก
ใช่ ใช่ใช่
ขนาดไปนั่งกินข้าวบ้านเพื่อนวันนั้นเนาะ พอเพื่อนแล้วก็ทุกคนที่นั่งดูลำเรื่องก็บอกว่าเออฉากนี้เป็นฉากที่สนุกแบบไม่อยากอันนี้เลยไม่อยากแบบละสายตาเลย
ใช่หลายๆครั้งเลยแบบพยายามดันให้ถึงฉากนี้
ใช่เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอยู่ฟังลำให้ถึงฉากนี้นะ
อย่างน้อยๆฉาก8ต้องถึงกันทุกคนอะถ้าอยู่ไม่ถึงจบก็ตาม
ผมอ่ะ ผมชีวิตผมโศกเศร้าตั้งแต่ฉากแรกยันฉากสุดท้ายจริงเลยเนี่ย
รีวิวบ้านเบิ้ลหน่อยค่ะ รีวิวยังไงจบ
รีวิววันเดียวไม่จบครับผมต้องทำคลิปพากย์เสียงประมาณ3 คลิป
อุ้ย ทำไมอ่ะ
คืออะไร
มันโดนจำกัด
เอาเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวค่อยหาโอกาสมาพูดคุยกันใหม่นะครับฝากคิดถึงพวกเราสองคนด้วยครับแล้วก็17นี้ลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับ เข้ากลุ่มปิดไปเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยใครที่เข้าไปแล้วก็รายงานตัวก่อนรายงานตัวในกลุ่มหน่อยนะครับเพราะว่า
อย่าลืม ได้
เห็นตลอดนะ
ทุกครั้งที่ปูสาดเราเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น
เห็นนะไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะใครไปไม่ไป
ใช่แอบดูอยู่นะจ๊ะ
โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ